ทคนิคลดเอวสามนิ้วในเจ็ดวันแบบทำง่ายแล้วก็เห็นผลไว ใครที่ติดตามพี่กุ้งอยู่นะคะก็จะเห็นเลยค่ะว่านักเรียนจำนวนเยอะมากเลยที่เอวลดเนี่ยเป็นนิ้วนิ้วในเจ็ดวันแรกด้วยการกินอาหารทั่วๆไปที่หาซื้อได้ค่ะเป็นอาหารธรรมชาติแบบนี้ค่ะบอกก่อนนะคะว่าข้อห้าเนี่ยเป็นข้อที่ทำง่ายค่ะแต่คนส่วนใหญ่พลาดเลยทำให้ลดได้ช้าข้อแรกค่ะกินโปรตีนจากธรรมชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่เต้าหู้หรือว่าเทมเป้ในปริมาณ หนึ่งจุดห้า คูณด้วยน้ำหนักตัวออกมาเป็นกรัมโปรตีนที่ควรกินต่อวันเช่นหนัก หกสิบ ค่ะก็คูณด้วย หนึ่งจุดห้า จะได้เท่ากับ เก้าสิบ กรัมโปรตีนที่คุณควรกินต่อวันเนื้อหนึ่งขีดจะมีโปรตีนอยู่ ยี่สิบ กรัมโปรตีนให้เอา ยี่สิบ ไปหาร เก้าสิบ นะคะก็จะได้ สี่จุดห้า ดังนั้นวันหนึ่งค่ะควรกินเนื้อให้ได้ สี่จุดห้า ขีดต่อวันหรือประมาณ สี่ ฝ่ามือครึ่งไม่รวมนิ้วค่ะหรือจะกินไข่สามฟองแทนเนื้อหนึ่งชิ้นก็ได้รายละเอียดคำนวณเอาไว้ให้แล้วนะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะสำหรับเทคนิคการคำนวณโปรตีนแบบไม่ต้องง้อตาชั่งอะค่ะพี่กุ้งได้แนบคลิปเอาไว้แล้วค่ะไปกดดูได้เลยหรือถ้าใครไม่แน่ใจก็พิมพ์น้ำหนักมาไว้นะคะในคอมเมนต์พี่กุ้งจะมาคำนวณให้ค่ะข้อสองค่ะกินผักจากธรรมชาติเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มันเผือกฟักทองข้าวโพดในปริมาณหนึ่งขีดหรือประมาณหนึ่งทัพพีต่อวันค่ะเช่นมันอย่างเงี้ยให้เราวางไว้บนฝ่ามือนะคะประมาณหนึ่งฝ่ามือไม่รวมนิ้วแล้วก็หนาประมาณฝ่ามือหนึ่งอย่างนี้ค่ะหรือประมาณสักแปดสิบกรัมหรือไม่เกินขีดหนึ่งค่ะ ถ้าออกกำลังกายเพิ่มเนี่ยให้กินเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าค่ะตามปริมาณความหนักเบาของการออกกำลังกายนะคะข้อสามค่ะเพิ่มผักนะคะกินก่อนอาหารเพื่อเป็นเส้นใยไฟเบอร์ไปช่วยดูดซับในเรื่องไขมันและก็น้ำตาลข้อที่สี่ค่ะเรียงลำดับการกินแค่เทคนิคนี้ก็ช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญลดแคลแถมยังช่วย hack ในเรื่องของน้ำตาลและไขมันได้ด้วยค่ะโดยดื่มน้ำสองแก้วก่อนอาหารสามสิบนาทีนะคะจากนั้นให้เริ่มต้นด้วยการกินผักก่อนประมาณสัก ห้าหก คำแล้วต่อด้วยการกินโปรตีนหรือพวกเนื้อค่ะหลังจากนั้นค่อยกินผสมนะคะกินผัก โปรตีนแล้วก็คาร์บหรือว่าแป้งค่ะข้อที่ห้าค่ะดื่มน้ำให้ได้สามลิตรต่อวันน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่ไม่ผสมน้ำตาลหรือว่าครีมเทียมใดๆนะคะน้ำเนี่ยร่างกายจัดให้เป็นสารอาหารสำคัญค่ะดังนั้นถ้าเราดื่มน้อยร่างกายจะเข้าใจว่าเราอยู่ในแหล่งที่ขาดสารอาหารเขาจะ ลดระบบการเผาผลาญแล้วก็เก็บไขมันคนส่วนใหญ่พลาดเรื่องนี้ค่ะข้อที่หกค่ะทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด แล้วก็ค่อยขยับเป็น สิบแปดทับหก สำหรับมือใหม่เนี่ยพี่กุ้งทำคลิปสอนวิธีการทำ ไอ เอฟ เอาไว้แล้วก็แนบคลิปเอาไว้ไปกดดูได้ค่ะข้อที่เจ็ดนะคะนอนให้ได้อย่างน้อยเจ็ดชั่วโมงถ้าเราทำข้อหนึ่งจนถึงข้อหกแล้วแต่ว่านอนน้อยอันนี้ก็ทำให้ลดยากค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะแล้วก็เข้าไปดูที่ playlist พี่กุ้งบอกวิธีการกินเอาไว้เลยค่ะไปดูแล้วทำตามได้เลยแล้วถ้าใครนะคะอยากจะให้พี่กุ้งเป็นพี่เลี้ยงค่ะเพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่รวดเร็วสามารถดูที่หน้าช่องแล้วก็คุยกันได้ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ